เช็คฝนเดือนกุมภาพันธ์ ฝนเริ่มเข้ามาแล้ว หนาวไม่ต่อเนื่อง อากาศอุ่นขึ้น สภาพอากาศแปรปรวน พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศในเดือนกุมภาพันธ์ รวมถึงปลายเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ให้ด้านของพื้นที่ฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ในช่วงนี้ยังไม่มีฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ส่วนในช่วงวันที่ 23 จนถึง 24 มกราคม อาจจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออก และบริเวณอีสานทางตอนล่างนะครับ ส่วนมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน แต่ลักษณะของการแผ่เข้ามาปกคลุม จากที่แผ่เข้ามาปกคลุมยาวนาน 5 วัน 7 วัน ก็จะเริ่มลดลงแล้วนะครับ จาก 5 วัน 7 วัน จะเหลือประมาณ 2 วัน 3 วัน 4 วันนะครับ และลักษณะของการแผ่เข้ามาปกคลุม จะเริ่มมีการสวิงตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากการแปรปรวนของสภาพอากาศ ซึ่งในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น คือในช่วงนี้ 19 มกราคม จนถึง 21 มกราคม หลังจากนั้น 22 มกราคม จนถึง 23 มกราคม ในด้านของมวลอากาศเย็น จะค่อยๆอ่อนกำลังลงนะครับ และจะเข้ามาอีกช่วง 24 จนถึง 25 มกราคม หลังจากนั้น 26 มกราคม จนถึง 27 มกราคม มวลเย็นจะถอยอีกครั้ง และจะลงมาอีกครั้งคือในช่วงหลังจากวันที่ 28 มกราคมนะครับ ในด้านของการแผ่เข้ามาปกคลุมในช่วงแรก ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา ส่วนในด้านของลมกระโชกแรงที่จะเข้ามา จะไม่แรงเท่ากับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านๆมานะครับ และในด้านของพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 20 มกราคม ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 25 มกราคมเลยนะครับ จะมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามา โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่าง และคลื่นลมแรงที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ในช่วงครึ่งแรกนะครับ ประเทศไทยทางตอนบนยังคงมีอากาศเย็นจนถึงหนาวเกือบทั่วไปนะครับ โดยจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะทางตอนบนๆนะครับ และจะเริ่มมีหมอกหนาเข้ามาในหลายพื้นที่ จากนั้นอากาศจะแปรปรวน และจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือนนะครับ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น แต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า จากความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน เป็นระยะระยะนะครับ และจะเริ่มมีการสวิงตัวเพิ่มมากขึ้น จากมวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนลงและไม่ต่อเนื่อง ส่วนพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ในบางวัน จากคลื่นลมในบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ในบางช่วงคลื่นจะสูง 2-3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังอ่อนลงและจะเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้แทนนะครับที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ซึ่งเดือนหน้านี้นะครับกุมภาพันธ์คาดว่าประเทศไทยอุณหภูมิเฉลี่ยจะใกล้เคียงกับค่าปกติเว้นแต่ภาคเหนือจะมีอุณหภูมิสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยส่วนฝนโดยรวมของประเทศไทยทางตอนบนจะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับเว้นแต่ภาคใต้จะมีฝนน้อยกว่าปกติ 10% นะครับ ซึ่งในเดือนหน้านี้นะครับกุมภาพันธ์ 2566 ต้องระวังคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างผ่านปลายแหลมยวนเคลื่อนเข้าสู่ภาคใต้นะครับทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางช่วงขอให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งภาคเหนือครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะครับจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวโดยทั่วไปและจะมีหมอกหนาในหลายพื้นที่จากนั้นนะครับในช่วงครึ่งหลังอากาศจะแปรปรวนและจะมีอากาศอุ่นขึ้นรวมถึงจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในหลายพื้นที่แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าเข้ามานะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกันนะครับครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์จะมีอากาศเย็นถึงหนาวโดยทั่วไปและจะมีหมอกหนาในหลายพื้นที่จากนั้นอากาศจะแปรปรวนและอากาศจะอุ่นขึ้นรวมถึงจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาหลายพื้นที่แต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าเข้ามานะครับ ส่วนภาคกลางครึ่งแรกของเดือนอากาศจะเย็นเกือบทั่วไปและจะมีอากาศหนาวในบางวันนะครับส่วนมากเน้นทางตอนบนของภาคกลางกับจะมีหมอกหนาในหลายพื้นที่จากนั้นอากาศจะแปรปรวนอากาศจะอุ่นขึ้นและจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในหลายพื้นที่ ภาคตะวันออกเช่นกันนะครับครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์อากาศจะเย็นเกือบทั่วไปอากาศจะหนาวในบางวันส่วนมากเน้นทางตอนบนของภาคตะวันออกนะครับกับจะมีหมอกหนาในหลายพื้นที่ลักษณะอากาศจะแปรปรวนอากาศจะอุ่นขึ้นและจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในหลายพื้นที่นะครับในช่วงครึ่งหลังของเดือนส่วนทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์จะมีอากาศเย็นเป็นระยะระยะนะครับกับจะมีหมอกหนาในบางวันลักษณะอากาศจะแปรปรวนและอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือนนะครับจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางวันส่วนภาคใต้นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนจะลดลงอีกและจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 10-20% ของพื้นที่คลื่นลมทะเลสูงประมาณ 2-3 เมตรในบางช่วงส่วนฝั่งตะวันตกฝน 10-20% ของพื้นที่เช่นกันนะครับและทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรดังนั้นนะครับพยากรณ์อากาศในเดือนกุมภาพันธ์เป็นการคาดการณ์พยากรณ์อากาศล่วงหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้าใหม่นะครับขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนรวมถึงลมหนาวประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้ในวันนี้ 19-20 มกราคม 2566 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยนะครับประกอบกับลมตะวันตกในระดับบนเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ จึงทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศเย็นจนถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงได้อีกประมาณ 1-2 องศานะครับบริเวณภาคเหนือ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะครับ ส่วนภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังค่อนข้างแรง ที่ปกคลุมภาคใต้ทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ จึงทำให้คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้น โดยเฉพาะทะเลฝั่งอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 2 เมตร ขอให้ระวังนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งในช่วงนี้นะครับ ส่วนชาวเรือ โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างขอให้งดออกจากฝั่งในช่วงนี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงได้อีก ประมาณ 1-2 องศา ต่ำสุด 13-16 องศา ส่วนสูงสุด 29-33 องศานะครับบริเวณยอดดอย จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 4-10 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนะครับในวันนี้แอดมินจะมาแนะนำในด้านของสถานที่ท่องเที่ยว จุดเช็คอินในการเที่ยวชมของซากุระเมืองไทยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เป็นฤดูของการเที่ยวชมดอกไม้นางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยนะครับ ที่เริ่มผลิดอกแล้ว จะผลิดอกปีละครั้ง โดยไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นเลยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูของการผลิดอกของนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย คือในช่วงเดือนมกราคม จนถึงกุมภาพันธ์นะครับที่จะบานสะพรั่ง ให้ได้เที่ยวชมดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามนะครับ สีชมพู โดยสถานที่เที่ยวชมนะครับ ที่แรกคือภูลมโลจังหวัดเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องเกล้าเป็นสถานที่ชมดอกพญาเสือโคร่งที่ผู้คนต่างยกย่อง ให้เป็นแหล่งชมซากุระที่สวยที่สุดในเมืองไทยนะครับ รวมถึงที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานจังหวัดน่าน ไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อเขาครึ่ง เจ้าพ่อประตูเมือง จังหวัดน่าน น้ำน่านตอนบนเขื่อนสิริกิติ์ น้ำตกตาดหมอก น้ำตกผาแดง ถ้ำละโอ่งนะครับ เป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่มีธารน้ำไหลผ่าน และมีหินงอกหินย้อยให้ชมความงาม หรือกาดวัวจุดชมวิวทะเลหมอกสวยๆนะครับ รวมถึงที่โครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีสายพันธุ์ต่างๆนะครับ หนึ่งในพันธุ์กล้วยไม้ที่หายากที่สุดพันธุ์หนึ่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ รวมถึงดอยผ้าห่มปกจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นยอดดอยสูง อันดับที่ 2 ของประเทศนะครับ ที่มีจุดกางเต็นท์มากมาย ให้ได้เที่ยวชมบรรยากาศนะครับ และบริเวณพื้นที่น้ำตกโป่งน้ำดัง หรือถ้ำห้วยบอนนะครับ รวมถึงพื้นที่ดอยผาตั้งจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณบนยอดดอยเทือกเขาหลวงพระบาง จุดแบ่งอาณาเขตระหว่างไทยและลาวนะครับ นอกจากจะเป็นจุดเที่ยวชมทะเลหมอกหรือแสงยามแรกของดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว ยังเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ คือการชมดอกพญาเสือโคร่งที่ตอนนี้เริ่มเบ่งบานสะพรั่งปลิดอกเป็นสีชมพูทั่วทั้งดอยแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นศาลาอนุสรณ์นายพล ลีปาหินยูนนานนะครับ รวมถึงจุดชมวิวช่องผาขาด และประตูผาบ่องนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวดีๆ จาก PPTV HD 36 นะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมกระโชกแรง และอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 11 จนถึง 17 องศา สูงสุด 27-30 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 9-12 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมกระโชกแรง และอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 17-23 องศา สูงสุด 31-32 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศา สูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศา สูงสุด 30-32 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้กันนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็น และจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 10% ของพื้นที่ ส่วนตอนล่างฝนจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา สูงสุด 29-33 องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา สูงสุด 31-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากต่างประเทศกันนะครับ ภาพข่าวต่างประเทศภาพแรกที่ญี่ปุ่นนะครับ ภาพถ่ายจากนาซาภูเขาไฟใต้น้ำไคโตกุซีเมา ในตอนเหนือของเกาะอิโวจิมะ เป็นภูเขาไฟใต้ทะเล ที่ยังคงครุกรุ่นอยู่ในหมู่เกาะโบนินของทะเลญี่ปุ่นนะครับ ไคโตกุมียอดปล่อง 3 ยอด ซึ่ง 2 ยอดดับสนิทไม่ทำงาน ภูเขาไฟอยู่ใต้ผิวน้ำ 100 เมตร ภาพล่าสุดในช่วงปลายเดือนธันวาคม 3 มกราคม 2566 แสดงถึงพื้นที่ที่เปลี่ยนสีอาจมีน้ำทะเลเป็นกรด ที่มีความร้อนสูง ซึ่งมีอานุภาพจากเศษหินภูเขาไฟและกำมะถัน ไอน้ำจากการระบายออกมาของปล่องภูเขาไฟ ไคโตกุเป็นเพียงหนึ่งในภูเขาไฟใต้น้ำที่มีอยู่มากมายในโลก จากการประมาณการของโลก โลกของเรามีภูเขาใต้ท้องทะเลมากถึง 25 ล้านลูก ส่วนใหญ่จะไม่มีการปะทุนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ ส่วนที่พื้นที่ประเทศรัสเซียนะครับ ได้ออกประกาศแจ้งเตือน ห้ามประชาชนอาบน้ำนะครับ ในวันที่ 18 มกราคม 19 มกราคม จนถึง 20 มกราคม เนื่องจากอุณหภูมิต่ำกว่า -50 องศา และมีน้ำค้างแข็งรุนแรง โดยเฉพาะเมืองฝั่งตะวันออกไกล โดยล่าสุด 19 มกราคม 2566 เป็นวันสำคัญ วันหยุดทางศาสนา เพื่อรำลึกถึงการล้างบาปของพระเยซู ชาวคริสตจักรออร์โธดอกซ์ของรัสเซียกำลังเฉลิมฉลองในวันพุธวันอีฟ ซึ่งเป็นวันหยุดทางศาสนาเพื่อรำลึกถึงการล้างบาปของพระเยซู นอกจากพิธีเฉลิมฉลองในโบสถ์ตามประเพณีแล้วนะครับ ชาวรัสเซียยังมีประเพณีการอาบน้ำในน้ำศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนตักน้ำแข็งเป็นรูปกากบาทในแหล่งน้ำ นักบวชให้พรแก่น้ำในวันเอพิฟานี หลังจากไปโบสถ์ผู้คน จุ่ม3ครั้งในน้ำแข็งที่เย็นจัดเป็นการชำระล้างบาปจากผู้ที่สำนึกผิด ในปีนี้มีสถานที่ 46 แห่งในเมืองมอสโก เมืองหลวงของรัสเซีย 20 แห่ง ในเมืองใหญ่อันดับ 2 อย่างเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก และหลายร้อยแห่งทั่วรัสเซีย รอบๆจะมีเต็นท์น้ำอุ่น และชาร้อน เพื่อให้พวกเขาได้ทำการอบอุ่นร่างกาย หลังจากอาบน้ำเย็นจัด ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ